โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเสียงกูเป็นอะไรวะเนี่ยในวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันใน Roblox กันอีกเช่นเคยหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานมากเลย ไม่ได้เล่นมานานสิไม่ได้อัดคลิปมานานนะครับผมวันนี้ก็เลยประเดิมกันด้วยคลิป Roblox เลยในรายการที่มีชื่อว่า3 map ลดเซลล์สมองโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า map แรกนะครับผมจำชื่อ map ไม่ได้เดี๋ยวผมทิ้ง link map ไว้ในใต้คำอธิบายแล้วกัน ซึ่งเป็น map ที่เราต้องมาขับโฟล์คลิฟต์โง่ๆเอาจริงผมไป checkpoint ที่ 8 แล้วนะ แต่ว่า อันนั้นคือที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับผม ซึ่งไอจุดไฮไลท์อ่ะมันไม่ได้ อยู่ตอนที่ขับแบบปกติหรอกเว้ย คุณผู้ชมจะเห็นไอตรงสีแดงเดี๋ยวผมพาไป แม่ง เพลงโคตรน่ารำคาญเลย คนจะใส่โอ้ยเนาะไอแท็กมาแล้ว โอเค ซึ่งอันนี้นะครับผม มันบันเทิงตรงนี้แหละ มันบันเทิงตรงที่ไอสีแดงโง่ๆเนี่ย คุณผู้ชมดูนี่นะ นี่แหละฮะ มันบันเทิงตรงนี้แหละ ไอ้ตรงสีแดงๆตรงนี้แล้วมันมาคว่ำอะไรกับตรงนี้เนี่ย มา อันนี้ยกขึ้นนี่แน่ ฉลาด แล้วก็เลี้ยวมา เอ้ยล้อเกือบโดนแล้ว ถอยแล้วก็เลี้ยว แล้วก็มา เฮ้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่โดนนะจ๊ะเด็กดี นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไม่โดน เยี่ยม กูไม่อยากเป็นชะตากรรมเหมือนตอนแรกๆอีกแล้ว เออโอ้โอ้โอ้เอ้า10ด่านไม่เอานะเฮ้ย มันเปลืองเวลาชีวิตจัดๆเลยอะถ้าเกิดว่า10ด่านอะโอ้เดี๋ยวอย่างนี้ก่อน เฮ้ย อะไรใครบินมา โอ้โห มันบินมาไกลมากเลย อึ๊บ นี่แน่ นี่แน่ ได้แล้ว ในที่สุด สุดท้ายอ่ะโหดีนะ มันมีแบบการ ทำให้รถคนอื่นล่องหนด้วยตอนเราเข้าใกล้ ถือว่าดีนะครับผม ทำให้เรามองง่ายขึ้น เออเอออึ๊บอึ๊บเซียน เซียน เซียน เริ่มเซียน โอ้ย เกือบแล้ว มันเกือบแล้ว มันโดนแล้วด้วย แค่มันไม่เด้ง โอ้ ตายแล้ว ผมเกือบไปแล้วเรียบร้อย โอเค ยกลง เอาลง นี่ โคตรจีเนียส โอเค คราวนี้เราก็ไม่ต้องสนใจพวกนั้นละ เรามาสนใจตรงล้อเราดีกว่าว่ามันจะโดนสีแดงหรือเปล่า อุ้ย โอ้ ตรงนี้ผมเกือบโดนละ อีกนิดนึง โอเค เยี่ยม ตรงนี้ ขอร้อง นี่ไง ยึบ ยึบ นี่ เยี่ยม สุดยอด ในที่สุด โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรยากเลย มา ต่อมา ผมจะไปแบบ speed ละ ผมว่าบางครั้ง speedrun มันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยดีว่ะ โอเค เสียงที่คุ้นเคย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่น ยก เยี่ยม ชัวร์ จืบ จืบ มัน กูต้องเล่นแบบมุมสูงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จะโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา เยี่ยม ในที่สุด มาถึงตรง <laughs> <laughs> มันไปเร็วจังเลยอะ อึ๊บ อันนี้คือผมต้องยกขึ้นไหม นิดนึง อีกนิดนึง อึ๊บอึ๊บอึ๊บจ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 ึ๊บนี่ไง นี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อย่าโดนนะ ไม่เอา อย่าโดนนะ เยี่ยม เราต้องใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆ ทุกคนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เราต้องใจเย็นๆ เพียงแค่เรามีสติ มีสติ เยี่ยม ขอร้อง โอ้โห ยังจะมีอีก ก็ได้ นี่แน่ อึ๊บ ผมเข้าขั้นเซียนแล้วตอนนี้ yes 9แล้ว ผมมาถึงด่าน9แล้ว ผมโปรเกรสละ อ่ะ คราวนี้ อ่ะ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน เอาจริงดิ อันนี้ทำให้ใครเล่นเนี่ย เฮ้ย อู้พื้นมันเล็กมาก พื้นมันเล็กมาก เรา ยังไม่ทันพูดเลย จืบ ต้องให้รถตั้งฉากกับตัวอันนี้ แล้วก็ ค่อยๆ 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 แล้วเลี้ยวมา เลี้ยว เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ เด็กดี เลี้ยว เลี้ยว please เยี่ยม ต่อมา เหมือนเดิม อันนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ต้อง ไหลไปแล้ว เราไปแมปต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไป แมปต่อมา ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยว ปิดเพลงก่อน เดี๋ยว ปิดเพลงก่อน ในแมปนี้นะครับผม ชื่อว่า Be a Meme หรือว่ากลายเป็นมีมในภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง แต่ว่าตอนนี้ผมหาหน้าตัวเองไม่เจอ อ๋อ หน้าผมอยู่ทางนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมกลายเป็นหนู เซิร์ฟเวอร์ระดับโปรต้องการขนาด1ล้าน ผมมีขนาดเท่าไหร่เนี่ย ผมมีขนาด911 อุ้ย เฮ้ย เพิ่มเร็วอยู่นะ แต่ว่ายิ่งเพิ่มยิ่งเหมือนยิ่งจะเดินช้า โอเค ช่างหัวมัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง มีโมไอ โมไอ แล้วก็โดช <laughs> มีโมไอ โมไอ แล้วก็โดชด็อกนะครับผม แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย นูบ นูบเป่าแซกโซโฟน มันคืออะไรวะ มันเป็นมีมตรงไหนเนี่ย นูบเป่าแซกโซโฟนเนี่ย ตอนนี้ผมมี 10,000 แล้วนะครับผม ซึ่ง ในช็อปมีอะไรบ้าง แพ็คเริ่มต้น 1,000 เงินสด 1,000 ขนาดหนึ่ง ขนาด 25,000 แล้วก็ความเร็วคูณ2นะครับผม คุ้มค่า 399 กูเป็นยูทูบเบอร์ 500 ผู้ติดตาม ที่ไม่มีตังค์ เอาจริงๆทั้งตัวตอนนี้กูมีอยู่ 70 บาทเนี่ย เพิ่งใช้เมื่อตอนเช้าไป 10 บาท อ่ะ ค่อยๆเก็บไปแล้วกันเนาะ ก็คือเดี๋ยวผมจะมีแผนว่าจะทำคลิป vlog เดี๋ยว ค่อยชี้แจงในคลิปอีกทีนะครับผม แต่ว่าขอถามจริงๆ Giga Noob NPC อ๋อ มันคือ Giga Noob ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะ เอาเป็นว่าเรา โอ้ my goodness ไม่เอาอย่าไปไกลๆ ผมไม่ไว้ใจพี่เลย คือนางเดินตามผม <laughs> ตอนนี้นางเดินตามผมเนี่ย พี่โมอายคุณอย่ามาใกล้ตัวผมเด็ดขาดโดยเฉพาะด้านหลังของผม อย่ามาใกล้ตัวผม ไม่เอาโดดได้ไหมไม่ได้สปรินต์ได้ไหมไม่ได้ด้วย นี่หันหน้าใส่ หันหน้าใส่ ไม่โมอายเขาเดินตามผมจริงๆนะเนี่ย เขาเดินตามผมจริง มันคืออะไร มันคืออะไร คือการเดินตามก็คือการไอ้นี่เหรอ คือการ โอ้โห มันคือการฆาตกรรมหมู่ โมอายฆาตกรรมผม โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับผม ผมก็เป็นหนูเหมือนเดิม แล้วที่เจอก็คือแมวนั่ง แล้วก็แมว แบบแมวอ่ะ นางจะกินผมอีกแล้ว มันกินกู กูเศร้าเลย อ่ะ ผมไปตรงกลางดีกว่า เพราะตรงกลางรู้สึกว่ามันจะเป็นแหล่งรวม power ที่ดีโคตรๆเลยอะเอาจริงๆ มา จืบมันจ้องจะเล่นผมอีกแล้วไอเนี่ย มันจ้องจะเล่นผมอีกแล้วเอาได้เดี๋ยวเจอกัน ผมเจอ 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 ขอก่อน ขอก่อน ขอก่อนได้ไหม ขอก่อนได้ไหม มีมเดียวกันแท้ๆ เป็นมีมเหมือนกัน ขอก่อนได้ไหม มีมก็ต้องให้เกียรติมีมดิ ไม่สนละ มันเดินตามกู <laughs> มันเดินไม่เลิกเลย มันตามกูไม่เลิกเลย เอาได้ ไม่เดินตามกูสักที มีแต่คนเดินตามผม เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณถามว่าเซิร์ฟวี 100 Robux ซึ่ง100 Robux มันเท่ากับเท่าไหร่วะ ขอไม่เสียตังค์ดีกว่าตอนนี้ ใครเข้ามา <laughs> โอ้โห 2.4 ล้าน มันว่างเล่นขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วดู แต่ละคน ผมมีแค่26,000จะเอาอะไรไปสู้กับหมื่น โอ้ มันเดินมาหาผมอีกแล้ว เราจะไม่ยุ่งกับพวกเขาดีกว่า โดยเฉพาะไอหน้าอวตาร original Roblox ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกัน อันนั้นคืออะไร มีมอะไร ธานอสกินถั่วเขียวเหรอ คือยังไง ธานอสไม่ชอบสีเขียวเหรอ หรือว่าไง ไม่ get มีมว่ะตัวละคร เอ้าเขาซื้อมีมในนี้กันเหรอ อ๋อ คือเงินที่ได้มาผมก็ว่าอยู่เอามาทำอะไร เอามาซื้อพวกมีมนี่เอง อู้ผมน่าจะติดแบบนี้แล้ว <laughs> แบบดูแลสาระนะ แต่เล่นเพลินเหมือนกันนะ แค่บางครั้งมันก็แอบหัวร้อนเหมือนกันแหละ มา ไหนดูซิ ผมอยากได้เป็นมีมนี้ 10,000ซื้อมา งั้นก็แปลว่าผมต้องออกแล้วเข้าใหม่ดิ ไม่เอาหน้า เอาติดตั้ง นี่ไงผมเปลี่ยนแล้ว ผมกลายเป็นมีมบอใบไม้ มีมนี่ผมจะเรียกว่ามีมบอใบไม้ ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะ <laughs> เรียกว่า ราชาแมวไหม ราชาแมวแห่ง เวนกัส มา ต่อไปก็คือ มาเดินตามกันอยู่ใช่ไหม ผมอันดับ2ของเซิร์ฟไม่ต้องกลัวอะไรมาก ไม่เว้ย โอเค หูมัน600,000แล้วอะมันไปอะไรเร็วขนาดนั้น ตรงนี้นี่เองที่มันเร็วมากเลย ไอ้ตรงเนี้ยเร็วมาก เอาจริงๆ แดกแม่ง 500,000เรียบร้อย easy 500,000อย่าง easy มาคุณเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ มาเหลืออีก500,000โคตรเยอะ แล้วมาเดินตามอะไรต่อแถวกัน3ตัวเลยน่ะ มันเป็นระเบียบชิบหาย มัน อันนี้จะกินตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้น ไอ้นี่ก็มากินตัวนี้ต่อ โอ้ แต่ละคน เดินตามกันเป็นระเบียบจัดๆเลย ผมอยากรู้อะว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์ระดับโปรมันมีอะไร ผมต้องการให้ถึง100,000ให้ได้ ในวันนี้เท่านั้น เซลล์สมองผมก็เริ่มไปเลยเหมือนกันตอนนี้ที่เล่นเกมนี้นะ แบบนี้คือแบบผมลองไปป่วนเขาข้างนอกหน่อยดีกว่าว่ามันจะอะไรยังไงบ้าง ไหนดูซิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันดับ2ของเซิร์ฟ สวัสดีครับ ทักทายหน่อยครับ ขอทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ ไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ ขอทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ ขอทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วกูบอกแล้วว่ากูจะตามจนวันตาย เรียบร้อย easy 800,000 800,000 อู้ ไม่ไกลเกินเอื้อม เยี่ยม แล้วนางนี่ก็กลายเป็นอันดับที่2ของเซิร์ฟไปโดยปริยาย ไอหมอนั่นน่าจะแบบ <laughs> หัวร้อนน่าดูเลยอะอยู่ไหนอะนางอยู่ไหนอะ นางน่าจะกลายเป็นตัวเล็กตัวน้อย นางเป็นอะไรนะ แมวร้ายเหมือนผมไหม แมวร้าย ไม่ใช่ ไม่ใช่ หลัวไปหลัวใช่ปะ ไม่แน่ใจอะไอ้นี่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม เดี๋ยว ผมอยู่อันดับหนึ่งโอ้ตกใจผมเห็นอยู่ตัว เห็นตัวเองอยู่ด้านล่างอันดับ3 ผม800,000แล้ว 800,000แล้ว สวัสดีครับ อันดับ2ของเซิร์ฟ <laughs> สวัสดีครับ อันดับ2ของเซิร์ฟ ทำให้ผมฟาร์มง่ายขึ้นได้ไหม แล้วไอ้นี่คืออะไร มีอะไรเนี่ย ตุ๊กแกเหรอ ใช่ปะ ตุ๊กแก เออ ตุ๊กแกจริงด้วย น่ารัก มา ไหนดูซิ เมื่อไหร่ผมจะถึง1ล้านวะ ก็หลังจากที่ได้ เรียกว่าอะไร หลังจากที่ได้สวาปามตัวนี้แล้ว ผมก็น่าจะถึง1ล้านได้ไม่ยากเลย เอาละ นี่แน่ 980,000 เยี่ยม ถ้าเกิดว่าผมทำอย่างนี้ตั้งนาน มันน่าจะได้ตั้งนานแล้ว เพราะว่าเรียกว่าอะไร ผมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยผมต้องกลัวอะไร ผมอยากรู้ว่าประตูนี้มันใช้ทำอะไร ผมลองดูกัน ไหนดูซิ มา ใครมันกินอะไรวะ ใครมันกินใครอีกเนี่ย เดี๋ยวตีให้ตายเลย 990,000 990,000 ขอเก็บอันนี้เป็นเลิกเอาใช้ 1ล้าน เรียบร้อย 1ล้าน มา ไหนดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ไหนดูซิมันมีอะไรน่าซื้อบ้าง ผมเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน มา I am the god bro <laughs> I am the god กระดากระดีกระดากระดาโออาบินนะมีจริงด้วย <laughs> มันมีจริงด้วย ไม่เอาอะเปลือง Robux ผมเอาไอ เอาอะไรดี แมวไมค์ครับก็ได้มา มา เปลืองตังค์ชิบหาย <laughs> นี่แมวไมค์ครับ นี่ของแท้ ไป ดูซิ ประตู1 ล้านมันมีอะไรน่าสำรวจบ้าง เสร็จแล้วเราก็จะไม่แตะเกมนี้กันอีก สักพักใหญ่ๆเลยแหละ ไป teleport This is a pro server อ๋อ pro serve ก็คือไอ้นี่เหรอ ไอ auto farm เยี่ยม auto farm ถือว่าเป็นอะไรที่ดี auto farm นี่ก็คือเราจะมาอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวหรือว่าไงวะ มันเซิร์ฟส่วนตัว ตรงไหนเนี่ย แล้วก็คือไอ้ Giga Noob ก็คือไอ้นี่เหรอ ไอ้ bot อ๋อ ก็คือเท่ากับว่าในเซิร์ฟนี้มัน เรียกว่าอะไร ตอนเก็บพวกเนี้ยคือแบบ ผมรู้สึกว่าทำไมมันคูณ2ด้วยประเด็น และอีกอย่างหนึ่ง ก็ได้ตรัสรู้ว่าไอ้นี่มันไม่ใช่คนมันคือ bot และอีกอย่างหนึ่งที่รู้เลยก็คือ ผมจะได้ auto farm มาฟรีๆ โอเค2 ล้าน อุ้ย2 ล้านเร็วมากเลย เมื่อกี้ล้านเท่าไหร่นะ 1,060,000ใช่ไหม อันนี้โอ้2 ล้านเร็วมากเลย มันคูณ2จริงด้วยเว้ย เอ้าเฮ้ย กระด้ากระดีกระด้ากระดาโอ อ่ะ ผมขอกินไอ้นี่ก่อน ก่อนจะไปอีกเกมหนึ่ง นี่4 ล้านง่ายๆ ไป เราไปกันดีกว่าเนาะ โอเคครับผม map ต่อมาก็คือ Hard Math Quiz นั่นเอง ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันลดเซลล์สมองยังไงนะ แต่ว่าเรียกว่าอะไร ผมจะลองเล่น Easy Normal แล้วก็ไป Hard ผมอยากรู้ว่าผมจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว ซึ่งไอ้แบบเนี้ยผมเคยเล่นแล้วนะครับผม แต่ก็ผมน่าจะจำสูตรไม่ได้แล้วแหละ เรามาเริ่มกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลย คอนเซปต์ของเราคือลดเซลล์สมอง แต่ผมไม่รู้ว่ามันลดเซลล์สมองยังไงแบบนี้ ช่างมันก่อนกันแล้วกัน X บวก2เท่ากับ0เท่ากับ x เท่ากับลบ2 enter easy 4ฮะ2คูณ x บวก4เท่ากับ2ชิบหายแล้วกระดาษกูอยู่ไหนวะ งั้นก็แปลว่า2มันเท่ากับลบ1ไม่ดิ x เท่ากับลบ1 enter easy easy question ตามชื่อเลยแต่ what the fuck กูไม่เก่งหารด้วยชิบหายละ อ่ะ3คูณ3คูณ x บวก1หาร10เท่ากับ1งั้นก็แปลว่า3ไม่ดิงั้นก็แปลว่า x จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกปะ เยี่ยม โคตรง่าย ต่อมา 7x บวก 25 เท่ากับ 11x บวก 5 ต้องหาเท่ากับใช่ไหม ไม่เดี๋ยวต้องหา x 7ลบ20 ก็ x เท่ากับ 5 เยี่ยม easy ว่ะ easy ว่ะ กูแก้โจทย์เมื่อกี้ 5 นาที ผมโง่คณิต อย่าใส่ใจเลย ต่อมา x ส่วน 5 เท่ากับ 5 บวก 4 บวก 3 บวก 2 บวก 1 1 บวก 2 3 ก็เป็น 6 6 กับ 4 ก็เป็น 10 15 ก็แปลว่า อะไรคูณ 5 ได้ 15 5 3 15 ไม่ใช่เหรอ 5 3 15 ไม่ใช่ แล้ว ลองคิดอีกที มา อ่ะ โจทย์นี้ผมแก้ไม่ได้จริงๆฮะ ผมไม่เข้าใจ ผมน่าจะตีโจทย์ไม่แตก แต่ว่าผมค้น Google มันได้ 75 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันได้ 75 แต่ว่ามันถูก เฮ้ย มา ต่อ อะไรอ่ะ คือผมควรจะต้องไปไหน ผมควรต้องไปไหนอ่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อ่ะฮะ เข้ามาแล้ว ก็ไปได้ เข้าไปได้ <laughs> มันไปเข้าไป วาย โอเค หลังจากที่ผมเดินออกมาแล้ว ต่อมาก็คือระดับ normal ที่เรารอคอยกันนั่นเอง ซึ่ง <laughs> เมื่อกี้มีคนออก เมื่อกี้มีคนคิดไปคิดมาแล้วออกเลยเหรอ โอ้ what the fuck คือให้หาอะไร หา x เหรอ น่าจะใช่ x กำลังสองบวก x ลบ30หารกับ x ลบ5เท่ากับ1ลำบากสมองกูอีก กระดาษหมดแล้ว ได้กระดาษมันแล้ว สมุดใหม่ โอเค ผมแก้ไม่ได้ <laughs> ผมแก้ไม่ได้จริงๆ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟ ซึ่งผมยังไม่ได้เรียนนะครับ ผมน่าจะเป็นของม.ปลาย ซึ่งกูอยู่ม.อะไรม.2 กู <laughs> ถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว เอ้ย เอาเป็นว่า แบบนี้เราผ่านแค่ easy question ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม ผ่านแค่ easy question ก็ผมคิดว่าก็น่าจะ ถือว่าโอเคแล้วมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นไอ้ hard question ไม่ก็ normal question หรือว่า hard question สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็รอไลฟ์ได้เลย แล้วรับประกันผมจะตัดไลฟ์นี้ลงคลิปแน่นอน พูดจริงๆแล้ว ผมพูดจริงๆแล้ว มา สำหรับคลิปในวันนี้ผมคิดว่าต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอชี้แจงก่อน ผมจะมีผลงานเพลงในเร็วๆนี้นะครับผม น่าจะภายในปีหน้า ภายในประมาณต้นปีหน้าไม่ก็กลางๆปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ ผมยังไม่ได้เนื้อร้องเลยแต่ว่าได้ เมโลดี้เพลงเรียบร้อย ตัวทำนองเพลงได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วแค่เนื้อร้องอย่างเดียวสามารถคิดมาช่วยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงดนตรี demo ไปก่อนนะครับผมแต่ว่ายังไม่ ใส่เนื้อร้องเนาะเพราะว่าก็อย่างที่บอกยังไม่มีเนื้อร้องใส่ทำไม อ่ะเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ถึง1,000 sub แล้วครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันฮะ